ยินดีต้อนรับสู่ Automotive Reviews TV วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Komatsu D สามสิบเจ็ด Bulldozer อย่างละเอียดเครื่องจักรที่มีพลังและขนาดกระทัดรัดออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่าและความทนทานหากคุณกำลังมองหารถดันดิน ที่ให้ประสิทธิภาพดีเยี่ยมการควบคุม ที่ง่ายดายและราคาที่เหมาะสมติดตามเราต่อไปเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรุ่นนี้ เริ่มต้นที่ภายนอก Komatsu D สามสิบเจ็ด มีการออกแบบที่แข็งแกร่งและโครงสร้างที่ทนทานรถดันดินรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อรองรับสภาพพื้นผิวที่ท้าทาย พร้อมทั้งให้ความมั่นคง และความแม่นยำมีโครงสร้างที่สมดุล เพื่อกระจายน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมเพิ่มแรงยึดเกาะและการควบคุมใบมีดด้านหน้าถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถปรับระดับพื้นดินผลักดินและปรับสภาพพื้นผิวได้อย่างแม่นยำตีนตะขาบแบบหนักช่วยให้ D สามสิบเจ็ด มีการยึดเกาะที่ดีเยี่ยมบนพื้นผิวที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นดินร่วนกรวดหรือพื้นหินการออกแบบโดยรวมไม่เพียงแต่เน้นคอความแข็งแกร่งแต่ยังให้ความสำคัญกับทัศนวิสัย โดยมีโครงสร้างห้องโดยสารที่ช่วยให้มองเห็นได้รอบด้านเพิ่มความปลอดภัย และความแม่นยำในการใช้งาน มาถึงภายใน Komatsu D สามสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ขับขี่ห้องโดยสารกว้างขวาง และมีการจัดวางแผงควบคุมอย่างเป็นระเบียบเพื่อการใช้งานที่ง่ายดายเบาะนั่งสามารถปรับได้ และให้การรองรับที่ดีเพื่อลดความเมื่อยล้าระหว่างการทำงานเป็นเวลานานภายในห้องโดยสารยังบุด้วยวัสดุเก็บเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนทำให้สภาพแวดล้อมการทำงานเงียบขึ้น แผงควบคุมแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับสมรรถนะของเครื่องยนต์ อัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง และสถานะของระบบไฮดรอลิกนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ช่วยให้ภายในห้อง โดยสารเย็นสบายไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบใด Komatsu ยังได้ติดตั้งระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กขั้นสูง เพื่อให้สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำและง่ายดาย ในส่วนของสมรรถนะ Komatsu D สามสิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้พลังและแรงบิดที่สม่ำเสมอ พร้อมด้วยระบบส่งกำลังแบบไฮโดรสแตติกขั้นสูงของ Komatsu ซึ่งช่วยให้สามารถปรับความเร็วได้อย่างราบรื่น และยืดหยุ่น ตามความต้องการของงาน โดยไม่สูญเสียพลังงานนอสิ่งนี้ทำให้ D สามสิบเจ็ด มีความสามารถสูงในการเคลียร์พื้นที่เตรียมใช้งานและปรับระดับพื้นผิวระบบพลังงานอัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ขณะเดียวกันก็ให้สมรรถนะสูงสุด เมื่อต้องการระบบไฮดรอลิกของรถดันดิน รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อ ออกความแม่นยำให้การควบคุมใบมีดที่ราบรื่น และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานไม่ว่าคุณจะใช้งานในไซต์ก่อสร้างพื้นที่เกษตรกรรม หรือโครงการป่าไม้ D สามสิบเจ็ด ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเชื่อถือได้ระบบระบายความร้อน ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานที่อุณหภูมิที่เหมาะสมแม้ ในสภาพการทำงานที่หนักหน่วง ช่วยป้องกันความร้อนสูงเกินไปและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ เมื่อพูดถึงราคา Komatsu D สามสิบเจ็ด นำเสนอความคุ้มค่ากับคุณสมบัติ และศักยภาพที่มีให้ราคาของรุ่นใหม่นั้น ขึ้นอยู่กับปีที่ผลิตฟีเจอร์เสริม และการตั้งราคาของตัวแทนจำหน่าย โดยเฉลี่ยแล้ว Komatsu D สามสิบเจ็ด รุ่นใหม่ มีราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังมองหารุ่นมือสองราคาจะลดลงขึ้นอยู่กับสภาพของเครื่องจักรและชั่วโมงการทำงานโดยรุ่นมือสองมักมีราคาตั้งแต่ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ค่าบำรุงรักษา และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานก็เป็นปัจจัยที่ควรพิจารณาแต่ด้วยชื่อเสียงของ Komatsu ในเรื่องความทนทาน นค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ